อาอะไรครับ
อาหาอาหา
อาหารเซ็กซี่ครับผม
ขอเสียงตบมือกับบัตรสองด้วยครับ ไอ้ยะไอ้ยะ โอ้โห นะครับชุดนี้ลง ชุดชุดนี้ชุดนี้ไม่ลงทุนอะไรเยอะนะครับลงทุนเชือกนะครับ ค่าเชือกหมดเป็นแสนกว่าบาทนะครับ ถ้าไทยจะเต้นไม่ไหวนะครับขึ้นเวทียังหอบแหกเลยนะครับ เอาละครับรับชมรับฟังของบัตรที่สอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจ คิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่าไปลันลาตามประสาคนโสดหนุ่มคนไหนอาจองจะขอเบอร์เราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อย่าโกรธเล่นตัวก่อนอย่างอนนะขอโทษเดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิงลั่นลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบที่ชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลั่นลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อายไปขึ้นสวรรค์ โนราที่ดี หน้าเวทีและถึงไหนถึงกันใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉันคนโหดก็ถอยไปละกัน ขอหนึ่งวัน ขอให้ใช้ ชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลั่นลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อายไปขึ้นสวรรค์ เป็นให้หาโนราตรีนี้หน้าเวทีและถึงไหนถึงกันใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉันคนคออ่อนก็ถอยไปแล้วกัน ขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันลันลา ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา ดื่มกันบ้างและเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อายไปขึ้นสวรรค์ พาอายขึ้นสวรรค์
นะครับบัตรสองอย่าเพิ่งลงครับ ขออนุญาตครับบัตรสองครับ ขอบัตรสองเก็บขนด้วยครับขนล่วงครับ เก็บนะครับเก็บขนไปด้วยนะครับก่อนจะลงนะครับบัตรสองครับ นะ ไม่ใช่ว่าคุณดูช่องเหงื่อออกอะไรจะ ต้องบอกว่าขอไม้นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับอ่าครับพี่
ค่ะ ก็ต้อง กราบขอบพระคุณค่ะ สมาชิกทุกท่านเรามีเวลาซ้อมกันแค่ประมาณสามครั้งเอง แต่ด้วยความเก่งเป็นพื้นฐานอยู่แล้วอสมใช่ไหมคะ ทำได้เราทำได้นะคะ อ๋อซ้อมสามครั้งค่ะคุณนิตยาอย่าไปปล่อยข่าวต้องกราบขอบพระคุณนะคะอสมทุกหมู่แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือท่านนายกรังสรรค์นันทกาวงศ์นะคะต้องกราบขอบพระคุณมากค่ะ เดี๋ยวค่ะรางวัลยังไม่มาเราก็ลงไม่ได้
ลงเถอะครับ
ฮะ
เดี๋ยวมีรางวัลแน่นอนครับ บอกไว้ก่อนเลยครับ โอเคขอที่ตรงนี้กับบัตรสองด้วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนแรกคนแรกอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
อ่าเดี๋ยวป๋ามานี่ก่อนฮะ
อย่าเพิ่งลงมานี่มานี่มานี่
อันนี้ ไม่รู้จะเรียกป๋าหรืออาเจ้ดีนะฮะ
ผมถามคำเดียวสั้นๆ
ครับผม
ใครแต่งตัวให้พี่ครับ
นี่ไม่น่าเชื่อเต้นมันมากเต้นเต้นซะอารมณ์อะไรหลุดหมดแล้วนี่
ครับ ไอ้นั่นไม่เท่าไหร่ครับ
ครับผม
ถ้าศิลกรรมเนี่ยนะครับเลือกร้านนิดนึงนะครับไม่ใช่นมเล็กข้างนมใหญ่ข้างนะครับ
ครับ ครับผม
มัน
อันนี้ตอนที่เต้นอยู่เนี่ย
เอาอาหารน้อยไปหน่อยนะครับ
ตอนที่โยกอยู่เนี่ยข้างบนเนี่ยไม่ค่อยกระเพื่อมเท่าไหร่หรอกแต่ข้างล่างเนี่ยโอ้ยเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาครับ
ครับ <laughs> แขนแล้วครับ
อ่ะไอ้นั่นแหละฮะครับผม
อ่า
นะฮะขอเสียงปรบมือกับบัสสองอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผมนะ
เป็นโชว์ชุดน่ารักน่ารักนะครับผม
ครับหญิงลันล้านะครับ
อันนี้ไม่รู้ผมจะไปตกน้ำแดงเฮบูบอยมาหรือเปล่านะฮะ <laughs> นะฮะ
ชอบชอบ
ให้ให้ทีมนักแสดงในแต่ละบ้านในแต่ละหมู่เลยไปพักกันก่อนนะฮะโอ้เต้นมา
ครับ ครับผม